แดกแล้ว
ติมมะพร้าวอ่อน กินปะ
ไหนรีวิวให้ดูหน่อยว่ามันอร่อยยังไง
จะชิมให้ดู ไอ้เหี้ย ดูนะนี่นะ มีถั่วมีมะพร้าวอ่อนไอติม hot fudge แล้วก็สตรอเบอรี่ซอสนะคะ
โอ้ยท็อปปิ้งเพียบ ท็อปปิ้งไม่อั้น ท็อปปิ้งไม่อั้นลุงให้เติมเองด้วย
บุฟเฟ่ตักเอง
หาไม่ได้นะร้านอย่างเงี้ย
ดู บี บจนต้องใช้หลอดแล้วเนี่ยเยอะจัดรัสเซีย ดู
หน้ามึงฟินมาก
เฮียแม่งอร่อยอ่ะ
เอาหลอดไหม
อยากได้อยู่หรือว่ายกสดดิ อย่างไงปะ ไปแล้ว มารีวิว
เฮ้ยไปแล้ว ไม่แนะนำลุงเขาหน่อยเหรอลุงเขาอยู่ตรงไหน
อยู่เงี้ยอยู่ที่ชุมพรอ่ะ
อยู่ที่ชุมพรใครมาศาลกรมหลวงชุมพรก็แวะมากินไอติมลุงเขาด้วย
ใช่เขาขายอยู่เขาขายหรือเขานอนไม่รู้เมื่อกี้มาเขานอนอยู่เดินไปก็บอกเขาเขาก็ตักให้
อร่อยอร่อย
ต้องลองนะไม่งั้นมาไม่ถึงชุมพร
โอ้โหไอติมถ้วยเดียว
ฝากไว้ด้วย <laughs>